บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ปัญหาในขณะนี้ครับ มันเหมือนกับเรากำลังเห็นพี่น้องชาวนาของเราครับกำลังจะจมน้ำซึ่งสิ่งที่เขาต้องการครับ ก็คือใครสักคนที่จะยื่นมือลงมาและช่วยดึงเขาให้พ้นจากน้ำใครสักคนครับที่จะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากปัญหาเหล่านี้ ซึ่งนั่นก็คือรัฐบาลและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับที่จะเป็นคนช่วยดึงมือของพี่น้องเกษตรกรให้ขึ้นมา และหากเรามีการพิจารณาอย่างรอบด้านอย่างถี่ถ้วนนะครับและหากมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินงบประมาณแผ่นดินในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในปัจจุบัน ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ผมก็เห็นด้วยครับว่าเราควรจะถึงเวลาที่ต้องใช้ ในส่วนตรงนั้น การแก้ไขปัญหาราคาข้าวในตอนนี้ เราต้องเร็วครับเราช้าไม่ได้ เพราะอย่างที่บอกไปครับ นี่คือชีวิตของพี่น้องชาวนาครับ ชีวิตของพี่น้องชาวนาทั้งประเทศ ดังนั้นครับเราอย่าปล่อยให้ความหวังของพี่น้องชาวนาเราต้องรอนานเลยครับ
ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าปัญหาที่ผมได้ยินบ่อยที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะสสเอ้ย ปีนี้เขาสิเป็นราคาบ่ ผมได้ยินคำถามนี้แทบทุกวันครับซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ทุกปี จะเกิดเยอะหน่อยก็คือในช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวเพราะพวกเราเข้าใจดีครับว่าวันสำคัญที่เป็นวันกำหนดอนาคตของพี่น้องเกษตรกรนั่นก็คือวันที่พวกเขาขายพืชผลทางการเกษตรนั่นแหละครับ พวกเขาได้สะท้อนอย่างนี้ครับว่าพวกเขาได้ส่งสัญญาณถึงรัฐบาลตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับว่าให้เตรียมหามาตรการในการช่วยเหลือเรื่องราคาข้าวตกต่ำครับ แต่ในความเป็นจริงทุกวันนี้ครับ เราเพิ่งจะมีการประชุมอนุนบขครั้งแรกเนี่ยครับวันนี้นะครับในช่วงบ่ายวันนี้ กว่ามตินั้นจะผ่านไปยังกรมกองกระทรวงต่างๆผ่านไปยังคณะรัฐมนตรีผมเกรงว่าข้าวส่วนใหญ่ที่พี่น้องกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ตอนนี้ฮะ มันจะไปตกอยู่ในมือของพ่อค้าคนกลางนายทุนหรือแม้แต่โรงสีหมดแล้วครับท่านประธาน เกษตรกรที่มาวันนี้ยังยื่นข้อเสนอนะครับผ่านทางกรรมาธิการการเกษตรด้วยนะครับว่าผมจำไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ข้อแรกครับ อยากให้มีการประกันราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เนื่องจากว่าถ้าต่ำกว่านี้พวกเขาอยู่ไม่ได้ราคาต้นทุนมันสูงครับ ข้อสองครับเขาอยากจะให้จ่ายเงินชดเชยในกรณีที่น้ำท่วมเนี่ยครับเร็วหน่อยครับ เพราะบางพื้นที่ท่วมปีนี้จ่ายเงินกันอีกทีนึงก็ตุรอปีหน้าครับท่านประธานเขารอไม่ไหว ไอ้เรื่องที่สามเนี่ยครับพวกเขาซีเรียสมากครับเรื่องนี้ เนื่องจากพวกเขากำลังตกเป็นจำเลยสังคมว่าพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่เพิ่ม พี เอ็ม สองจุดห้า ไอ้นโยบายที่ว่าห้ามเผาตอซังข้าวเนี่ยครับเป็นนโยบายที่รัฐบาลออกมาเพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ในทางตรงกันข้ามครับมันกลับเป็นนโยบายที่ไปเพิ่มต้นทุนในการปลูกข้าวให้กับพี่น้องชาวนา ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไป ปลูกอะไรไปก็เจ๊งครับทำอะไรไปก็เจ๊ง รอยคราบน้ำตาที่เกิดมันส่งผลให้ลูกหลานชาวนาคนอีสานเยอะแยะมากมายนี่ครับระหกระเหินไปทำงานที่อื่นหมดครับท่านประธาน ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวทีนึงครับก็ต้องคอยวิตกกังวลกับครอบครัวครับว่า อีพออีแม่เอ้ย ปีนี้ขายเข่าแล้วสิพ่อใส่หนีใส่สินหรือบ่ แล้วเราจะให้เขาเหล่านี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ยังไงครับ
ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วทั้งประเทศถึงออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกันในช่วงเวลาเหล่านี้เพราะราคาสินค้าทางการเกษตรราคาข้าวเปลือกนั้นมันตกต่ำลงมามากมายเหลือเกินหมื่นกว่าบาทลงมาเหลือ หกพัน ปลายบ้าง เจ็ดพัน ต้นบ้างพี่น้องเกษตรกรอยู่ไม่ไหวแล้วครับ ที่แปลกใจมีอย่างเดียวคือวันนี้ทำไม รัฐบาลเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ ยังไม่ได้มีมาตรการที่ชัดเจนออกมาที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างไรเลย แล้วก็อยากจะฝากถึงทางรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสามกระทรวงหลักนั่นก็คือทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็กระทรวงการคลังให้ช่วย เร่งรัดในการออกมาตรการต่างๆที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในระยะสั้นเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนี้อยากให้ทางกระทรวงพาณิชย์ทบทวนเถอะครับ อย่าได้ไปคิดเลยครับไอ้เรื่องไปตั้งจุดรับซื้อข้าวแล้วก็จะช่วยราคาข้าวอีกตันละร้อยหนึ่งถึงสองร้อยบาทอย่าไปมองพี่น้องเกษตรกรเขาเป็นชาวนาครับเขาไม่ใช่ผู้อนาถาที่จะมารอเงินช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆจากทางรัฐบาลแบบนี้ ประเด็นที่สองครับเรื่องของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับอยากจะฝากถึงทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรารณรงค์ครับ ให้ชาวนางดเผา ให้ชาวไร่อ้อยเหมือนกันครับงดเผาเพื่อลดปัญหา พี เอ็ม ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า พี่น้องเกษตรกรชาวนาบ้านผมให้ความร่วมมือกันเต็มที่ครับแทบจะไม่ได้เห็นจุดแดงที่เกิดจากการเผาเลยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแต่ปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับนั่นนอกจากนั้นการที่ไปห้ามเขาและบอกว่าถ้าหากว่าเกษตรกรที่ไปเผาเนี่ยจะถูกตัดการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆนโยบายต่างๆจากรัฐ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลควรที่จะต้องทบทวนครับ และอยากที่จะให้มีมาตรการในการส่งเสริมสนับสนุนจูงใจมากกว่าจ้องจะไปจับชาวนาจ้องจะไปลงโทษชาวนาท่านออกมาตรการมาสิครับว่าอ้าวในการช่วยเหลือถ้าไม่ให้เผาตอซังให้ทำอะไรมีมาตรการในการส่งเสริมจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยตอซังไหมหรือมีการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาที่จะลดต้นทุนถ้าหากว่าเขาต้องไปไถกลบไหมอยากเห็นนโยบายแบบนี้เพื่อเป็นการจูงใจมากกว่าจ้องที่จะไปลงโทษชาวนาครับและประการสุดท้ายครับของกระทรวงการคลังครับสั้นๆอีกนิดเดียวครับท่านประธาน คือเรื่องภาระหนี้สินอยากจะเห็นมาตรการในการพักหนี้พักต้นพักดอกเพื่อช่วยต่อลมหายใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในช่วงที่เราเกิดภาวะทางราคาข้าวเปลือกแบบนี้
ผมไม่เชื่อหรอกครับว่า รัฐบาลเนี่ยจะใจไม้ไส้ระกรรม กับพี่น้องเกษตรกร เพราะเขาก็รู้ดีอยู่ว่าเขาเกิดมาจากเกษตรกรเกิดมาจากประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมให้กำลังใจรัฐบาลนะครับในส่วนนี้แต่ในส่วนที่ผมจะต้องตำหนิ ก็มีเหมือนกัน ท่านเองต้องมีความรอบรู้ และท่านเองต้องเอาจริงเอาจังกับผู้ใต้บังคับบัญชาข้าราชการไม่ใช่บังคับขู่เข็นแต่ต้องให้เขารู้ในหน้าที่และบทบาทของเขา ทั้งหลายเนี่ยที่เกิดจากเรื่องข้าวเที่ยวนี้เนี่ย ราคาข้าว มันมีแนวโน้มมาอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรทุกคนคาดการณ์กันได้หมดว่าราคาข้าวจะตกในเวลาอีกไม่นาน แต่ไม่เห็นมีใครพูดอะไรสักคนหนึ่ง ข้าราชการก็ไม่พูด นักการเมืองก็ไม่รู้ว่าทำงานเยอะหรือว่า หลงลืมมันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันสสก็เหมือนกันแล้วครับก็เพิ่งจะมาแห่นๆเนี่ย เอาไว้ตอนที่มีคนมาประท้วงนี่แหละครับ ผมว่าทุกอย่างเนี่ยเรามาจูนเข้าหากันเพราะแต่ว่าอย่างไรทั้งทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ย ในสิ่งที่ชาวนาประสบอยู่ตอนนี้ในเรื่องของ ข้าวนาปังนะครับไม่ต้องพูดละว่ามันจะมาต้นเหตุอะไรยังไงเอาเฉพาะหน้าก่อนระยะยาวเดี๋ยวมาว่ากันหลังจากที่แก้ไขปัญหานาปังนี้หกเจ็ดทับหกแปดเรียบร้อยนั่นก็คือหนึ่งรัฐบาลจะเอาอย่างไร รัฐบาลบอกพี่น้องเลยครับ ว่าจะเอาอย่างไร ท่านคิดดูให้ดีนะครับก่อนที่จะออกมาตรการทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะมาตรการสินเชื่อชะลออะไรทั้งหลายท่านนึกให้ดีนะครับว่าเงินที่สูญเสียไปเนี่ยตกถึงมือพี่น้องเกษตรกรโดยตรงหรือไม่ การไปรับจำนำการไปให้เขาชะลอเก็บข้าวเปลือกแล้วก็เพื่อจะแล้วบอกเขาว่าเฮ้ยคุณต้องทำราคาข้าวให้เพิ่มขึ้นอีกตันละสามร้อยสี่ร้อย แน่ใจนะครับว่าคุมเขาอยู่ ไม่ใช่ว่าลงสีหรืออะไรจะคดโกงนะแต่แน่ใจเหรอ คนเรามันนานาจิตตังนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ในมาตรการผมนี่ผมไม่รู้นะครับว่าอนุกรรมการนปขที่ประชุมกันวันนี้ตอนบ่ายเนี่ยจะออกมาตรการอะไรบ้าง แต่ผมขอพูดแบบนี้ดักคอไว้ก่อนถ้ามาตรการที่ท่านออกมาเนี่ยนะครับมันไม่สอดคล้องต่อความเป็นจริงเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับได้ มีความรู้สึกว่าเออรัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งรัฐบาลเห็นความสำคัญและก็แก้ปัญหาตรงจุด ที่มันจำเป็นจริงๆคือรัฐบาลบอกมาเลยครับจะช่วยพี่น้องเท่าไหร่ ตันละพันห้าตันละสองพันเท่าไหร่สามสิบตันไหมครอบครัวหนึ่งบอกมาเลยครับแต่ผมขออย่าให้เกินวันที่ยี่สิบห้าตุลาเถอะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยนะครับผมคาดเดาได้เลยนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยท่านเสียเงินไปท่านก็ไม่ได้ใจเขากลับมาทบทวนใหม่ซะนะครับถ้า ในเรื่องของมติอนุกรรมการนปขขอบคุณครับ